ไปนี่จะไปเซโนบ่ถ้าไปสิ
ไปพูดไปเซโน
ประมาณจักหลัก
โอ้ มันหลายไหน
แล้ว
นับเดือน
ฮอด80 90อยู่บ่
ว่าอีก
โอ้แต่เป็นร้อยป่ะ
100 ปลาย200แหละ
อื
ไปไม่ละไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดใช้เลย
ม
ฮอดเชียโปนไปพูดแหละ
อ๋อเขาเซโปนพุ่น
โปนพระราช
ทุกคนครับ ไก่ว่าซั่นก็ถ้าสิไป เซโน ต้องประมาณน่าจะเป็นร้อยว่าซั่นร้อยกว่าๆพุ่นครับทุกคนเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางผมเคยถ่ายน้อง อ่า น้อง ลืมชื่อเพิ่น สาวลาวทางเลข10อะนะทุกคนครับสาวลาวทางเลข10อะนะ ก็สิไปเส้นทางนี้แหละครับแต่ว่าไกลเดี๋ยว ไปวิละไปทางใด
ไปนำทางไปเลย
แม่นอยู่ดอกไปนำทาง
เลยไปเลย
<laughs> ถ้าเข้าป่าคือสิไปบ่ได้ข้อยว่า
ทางเชิงไปเลย
<laughs> โอเคเนาะบ่ข้อยเห็นมันแยกนะถ้าไปทางนี้อะนะก็เลยถามสิ
ไปเรื่อยๆไปนำไปไม่ได้ทางแยกดอกไปเรื่อยๆแม่ไปเรื่อยๆเห็นดอก
ฮอดซื่อเลยเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะ
มาทางเลยเนี่ย
ฮะ
มาทางเลย
ไปแล้ววะ
มาแต่บ้านเด้อคือ
อ๋อมาแต่ไส้บัวทอง
โอ้ไปเรื่อยๆนำไป
เออ
ขึ้นพูเลยฮอล
บ่เลยดอกไปนำทางนี่ล่ะ
ดัน
<laughs> ไปโอเคบ๊ายบาย
วาย
<laughs> ไปเรื่อยๆ เข้าป่าเข้าดงแล้ว <laughs> ครับทุกคนครับตอนนี้ก็กำลังสิเข้า เมืองวีระบุรีครับเมืองวีระบุรี แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับทุกคนครับก็เดินทางมาเรื่อยๆครับอีกบ่ไกลครับประมาณสัก20 ลักก็น่าจะฮอดครับ หัวทีบรรยากาศโอ้เฮือน งามแฮง นี่หาบ่ได้หาบ่มีแล้วครับหายากยากเลยครับปัจจุบันนี้ เริ่มสิเบิดแล้วครับหลังคาแป้นครับทุกคนครับคือมีช่วงหนึ่งที่เขาเจ้ามาซื้อครับมาซื้อแล้วเปลี่ยนหลังคาให้พร้อมก็มีได้ อันนี้ก็น่าจะเหลือบ่กี่หลังครับในหมู่บ้านนี่ไอ้ แม่ใหญ่อันบ้านนี่ซื้อบ้านหยัง
บ้านนักจัก
นากะจันโอ้บ้านนากะจันครับพุ่นเจ้าของเพิ่น งามเนาะหลังคาแป้นนี่ก็ได้ เบิดล่ะหลังคาแป้นวะ
ราคาแฟนนี่บอก
เออ
ยังมีจักน้ำลูก
เออ คักขนาดครับทุกๆคนครับทางใต้เพิ่นก็น่าจะมีเตรียมไม้ไว้เฮ็ดเรือนหลังใหม่ครับทุกคนครับเรือนนี่ก็น่าจะ
เสาไม่เด็กลูกเออแม่เสาไม่ดู
ตั้งแต่พ่อแต่แม่ เสาไม้แดงไว้ดูเสาตั้งแต่เอาขวานถากเอาพุ่นเนาะ
แม่แหละ
แต่มีดแต่ขวานถากเอาพุ่นน่ะคักขนาดเลย
แต่ปี80
โอ้โหปี80พุ่นแต่ก่อนเฮาเกิดพุ่นเฮาเกิด87
โอ้
โอ้ กระดอกกระเดี่ยครับทุกคนครับผมก็ตอนนี้ก็ โอ้เกือบ40ปี
โอ้
แม่นบ่40ปีเนาะ
แม่เป็ด
โอ้ทุกคนครับ40กว่าปีครับเพื่อนเพิ่น
มาทางเลิศลูกขอโทษ
อันมาแต่ไสบัวทอง สิไปวิระ ลูกเต้าได้สะ
เจ้าก็เฮือน
อ๋อลูกเต้าเขาออกเฮือนออกซ่านเบิดแล้ว
แม่นแหละ
เฮือนนี่ผัดเอาไว้อยู่เฮือนแม่เฮือนพ่อเฮือนแม่เนาะ
แม่นแหละ พอก็ไปป้าแล้ว
พ่อก็ไปปาแล้ว
ได้2010
2010โอ้เป็น
2010หมดมานั้นก็มันชีวิตมันก็หมดมานั้น
<laughs> เบิด2010พอดี ไปกับปี2010เลย อยู่ผู้เดียวลูกเต้าก็บ่เขาบ่ได้มานอนนำบ่
หลาน
โอ้เขาเอาหลานมาอยู่ด้วยหลานมาเบิ่งอยู่
เขาว่ายังไม่เหนียวเขาว่า
ได้หยังล่ะกับข้าวแลง
วันนี้บอกอยากลูกยังเอามาแต่หน้า
โอ้ให้เขามาส่ง
เขามาส่งเอามาชูกิน
บ่ได้เฮ็ดติ มาสู่กินเนาะอยู่ผู้เดียวกินหยังก็แล้วดอกเนาะเอานั่นเอานี่มาสู่กิน
แม่น
สุดยอดครับทุกคนครับ ต่อไปนี่รับรองว่ารุ่นลูกรุ่นหลานสิบ่ได้เห็นสิบ่ได้เบิ่งสิบ่ได้อยู่แน่นอนครับเฮือนแบบนี้หลังคาแป้นหลังคาไม้เบิ่งแต่ละลูกเต้าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็ยังเฮ็ดแบบดีเลย
เออเอ็นแบบนั้นนะ
เห็นบ่ แถวนี้เป็นผู้ไทยเบิดเนาะ
แม่น
สัง
อันเย็นได้ลูกเออนอนนี่นะเย็นได้
มันหลังคาแป้นได้ซะมันเย็นได้ซะเย็นก็เฮือนฝุ่นแล้วหลังคากระเบื้องหลังคาสังกะสีแล้วเนาะ
แม่นแหละ
ไปขอบมกขอบใจบัดนี้
โดย
ไปเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ไปบัดนี้ก็เดินทางต่อครับบัดนี้
ถ่ายรูปเลยวันนั้นลูก
ถอยขึ้นครับต้องได้ถอยขึ้นทุกๆคนเอ้ย โอ้ยพูดอ้อมทั้งข้างไปพูดครับจังสิได้ครับ ยามใดสิแล้วดำหน้าหั่น บ่เมื่อยบ่เฮ็ดกระดอกกระเดี้ย <laughs> อีหลานี่ก็จมเลยเด้นี่ย่างน้ำก้นนี่จมไปน้ำเด้นี่ ยามใดเพิ่นสิพากูเศร้าเนาะสิว่าเนาะ <laughs> ไปนี่แหละครับวิธีบรรยากาศครับเดี๋ยวข้ามขี้ตมซะก่อนไปเดินทางกันต่อครับบัดนี้ ลุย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  ลุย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  เบิ่งโอ้ยลงจุดโกนเบิด เฮาสิไปทางใดล่ะบัดนี้ทางก็ได้ อึบอึบอึบโอ้ย เฮ้ โอ้ย บ่ทันแล้วบ่ <laughs> ยามได้สิแล้ว <laughs> โอ้ มาบัดนี้ดีครับ มาฮอดทางบ่พุ่นแล้วครับบ่หันกระแซงรถมา4คันครับทุกคนครับขึ้นภูขึ้นผามาบัดนี้ลงมาผาละฝนตกครับฝั่งนี้ ฝนตก ทางนี้น่าจะเขาเฮ็ด หยังวะบ่อแร่บ่หรือบ่อหยังเป็นคล้ายๆนาครับบันไดครับอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวามือนี่
เกิดจะไม่ผมไปผมก็ได้
มาจอดถามทางครับผู้สาวเพิ่นมา
สบาย ข้าวบ่แพงนะ
สิไปไสบัดนี้เปิดกล้องแล้วสิไปไสบัดนี้ขายเลขวะเออเดี๋ยวอ้ายไปอุดหนุนเด้อ บ้านพักหยังเกาะ
คงพัน
พงพันธุ์
บ่แพงได้
ซื้อไปนี่บ่
บอกไปจะไปเป็นทางไง
ไปทางพี่
เออ ไปขี่ไปมีเห็นป้าย
เฮือนพักพงพันธุ์
คงพัน
เอารถเขาได้
ได้คงพันแสนประเสริฐเขาได้เบิด
มองกินข้าวได้ซะ
ของที่เขาแถวหาอาหารแถวนั้นมีเบิด
มีเนาะโอเคซั่น ไปขอบใจขอบใจ
เจ้าขี่ไปพระเจ้าก็ถามเขา
ให้ข้อยถามเนี่ยแถวนี้มีเฮือนพักอยู่บ่
เพื่อนผักบ่
มา
จากไปแถวบ้านผักกูได้เนาะเงินผักนะ
เดินผ่านยัง
เฮือนพักหยังก็ได้
แบบอยากเช่านอน
บ้าน
เฮือน
บ่
ผักบ่
แม่นบ้านพัก
บ้านผัก
ไอ้ไปซ้ายนี่จะเห็นแหละบ้านผัก
บ่ซ้ายมือหรือขวามือ
ลงซ้ายก็มีลงขวาก็มีเนาะ ลงซ้ายนี่ไอ้ไปนี่เนี่ยบอลรถสิเด บอลรถใหญ่ไตตาน่ะ
รถใหญ่ไต่ตาคันใดน้อบัดนี้
น่านทางหน้าพูนพูนพูนได้รถที่ขาวๆนะน่ะรถไตตาพูน
อ๋อเปิดไฟแดงๆหั่นตาแดงๆหั่น
แมน เลี้ยวซ้ายลงมานะกะมีบ้านผักซ้อนบ้านผักเลยค่ะนะทางนี้ก็มีทางนี้ก็มียับมันหนึ่งก็มีอีกว่าหั่น
บ่ อ๋อถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนาะ โดยขอบใจ
มันมีทาง เขาเขียนว่าบ้านนาประเคนหั่นเด้
รถขาวๆไต่ตาหั่นเนาะ
แม่
เพิ่นจะฮ้องไต่ตาเด้ครับทุกๆคนครับ
บนทางเชิงทางไทยพักอะไรนี่ก็มีทาง
<laughs> ไปขอบใจวีระบุรี
เขาคืนไทย
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่เมืองวีระบุรีครับฟ้าครึ้มๆจังหน่อยครับ แล้วผมก็สิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับเมืองวีระบุรีครับนิดหนึ่งไปสุดเมืองแล้วก็กลับมาครับทุกคนครับเพราะว่าผมสิกลับไปข้างด้านหลังครับทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสืบเนื่องต่อจากมื้อวานครับมื้อวานนี่มาค่ำแล้วเมื่อยเมื่อยครับเพราะสิถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยทุกคนในเบิ่งในเมืองวีระบุรีก็บ่มีโอกาสครับเมื่อยแห้งว่านี่ไปฮอดห้องแล้วก็นอนเลยเขาก็บ่ได้กิน กินแต่4 โมงแลงหมดครับ ได้พาเบิ่งครับบรรยากาศเมืองวีระบุรีถือว่าเจริญมากนะครับทุกคนครับมีเสาไฟสองฝั่งทางเลย ถือว่าเจริญครับอันนี้ก็กำลังพัฒนาใหม่ครับกำลังพัฒนาใหม่ก็คือการเฮ็ดถนนครับ เฮ็ดถนนลาดยางใหม่ เดี๋ยวผมสิไปสุดเมืองเลยนะครับสุดเมืองแล้วก็จังโง่กลับคืนมาครับทุกคนครับ โอ้เป็นเนินลงไปเลยสวยมาก ปอด วีระบุรี อันนี้ก็คือเป่าเศษ หินบ่ มาจากภูเขา ภูเขาอยู่นี่ส่วนมากจะ ต้นไม้น่าจะถูกตัดไปหลายแล้วครับต้นไม้ถูกตัดไปหลายเพราะว่าถือว่าเจริญนะครับเมืองวีระบุรีนี่เจริญมากนะครับ แสงสีเสียงนี่ครบครันเลยเมืองเพิ่น ไปทางใด ไปทางใด <laughs> ไปพูดว่า โอ้งัวหน่อยงัวหน่อยงัวหน่อย เออ รถแท็กครับขนงัวขนเครื่องครับนี่ละยานพาหนะหลักของพี่น้องทางสป.ลาวทุกคนครับ ผมกะ มาฮอดบ้านนี้ก็น่าจะโอเคแหละครับทุกคนครับจะน่าจะเลยเมืองมาไกลละ เป็นทางยางอย่างดีแต่ว่าจะไกลจักหน่อย ระยะเวลาการเดินทางเบิ่งในแผนที่ประมาณสัก ไป <laughs> ไปแล้ว ก็นี่แหละครับ การเดินทางของพี่น้องทางสป.ลาวครับยานพาหนะหลักกับรถอีแต๊กครับทุกคนครับไปมาที่นี่ผมเดี๋ยวผมกลับขึ้นครับแล้วเฮากับเบิ่งบรรยากาศเมืองวีระบุรีพร้อมบรรยากาศเสียงเพลงครับแล้วก็ปิดคลิปไปน้ำโตเลยครับทุกคน